สนับสนุนโดย True ดี แท็ก ห้าจี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีคุณผู้ชมครับ Room Service New Insight เจาะข่าวค่ำวันนี้อยู่กับผมเคเบิลตินภพนะครับอัปเดตข่าววงการบันเทิงกันครับก่อนอื่นอัปเดตช่องทางการติดตามของเรานะครับคุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างเพื่อรับข่าวสารมาทาง เอส เอ็ม เอส ครับแล้วก็รับชมรายการแบบสดๆได้ที่ TrueVisions Now Application True ไอ ดี และก็โซเชียลมีเดียของเราครับ Line Facebook Twitter Instagram YouTube TikTok นะครับพิมพ์คำว่า True Insight กด Follow ได้ทุกช่องทางเลยครับเริ่มต้นข่าวแรกที่ข่าวดีนี้ครับผมใครที่ติดตาม Instagram ของพี่สุสุนารีนะครับน่าจะใจชื้นกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเขาก็เจอกับมรสุมชีวิตมาไม่ว่าจะสูญเสียคนในครอบครัว แล้วก็เรื่องราวของความรักนะครับล่าสุดแฟนๆ happy ได้เลยครับเพราะเซ็ตแฟชั่นจากปารีสของพี่สุเนี่ยโอ้โหปั๊วปังจริงฮะ จัดทริปพักใจแบบยาวๆครับหลังจากต้องเจอมรสุมชีวิตลูกใหญ่ทั้งสูญเสียคนที่รักนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์กับอดีตสามีที่ชีวิตคู่ไม่ได้ไปต่อนะครับล่าสุดครับพี่สุนารีนะครับศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบห้า ปีทำให้แฟนๆต้องพร้อมใจกันอุทานร้องว้าวกันเลยครับเมื่อเจ้าตัวปล่อยภาพถ่ายอวดลุคใหม่แซ่บเวอร์ส่งตรงจากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ โดยลุคดังกล่าวครับนอกจากจะมาพร้อมกับความสวยเซ็กซี่แล้วครับสไตล์การแต่งหน้าทำผมนี่ต้องบอกว่าโอ้โหปัวปังจริงๆประหนึ่งหลุดออกมาจากรันเวย์แฟชั่นวีคเลยในส่วนของลีลาการโพสต์ก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับมีการโพสต์ประชันกับหอไอเฟลดีงามนะฮะจนเหล่าบรรดาแฟนคลับแล้วก็เพื่อนพ้องในคนวงการบันเทิงเนี่ยเข้ามาสอดคอมเมนต์อวยยศกันรัวๆเช่นสวยจังพี่สุคุณพี่สุสวยโมเดิร์นมากค่ะเลอค่ายิ่งกว่าเพชรนางแบบเลิศมากค่ะพี่สุ
ฮัลโหล ปารีสค่ะ ง่าย
นี่นะฮะดูสดใสดูยิ้มแย้มแววตาดูมีความสุขแล้วนะฮะไงก็ขอให้พี่สุเนี่ยโอ้โหมีความสุขมากๆเลยนะครับผมมาต่อกันที่คุณพ่อลูกดกกันบ้างครับถ้านับดูคนในวงการบันเทิงที่จะมีลูกถึงห้าคนเนี่ยน้อยมากๆหนึ่งในนั้นคือพี่เชน ธนาครับล่าสุดปิดอู่เรียบร้อยแล้วครับ ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับอดีตนักร้องดังอย่างพี่เชน ธนานะครับผมที่ตัดสินใจขึ้นเขียงทำหมันแทนภรรยาครับปิดตำนานคุณพ่อลูกดกที่ห้าคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยพี่เชน ธนาครับได้เผยภาพขณะไปปรึกษาคุณหมอและกำลังเดินเข้าห้องผ่าตัดพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า แฮชแท็กปิดตำนานคุณพ่อลูกดกจบที่ห้าคนพอ ประสบการณ์ผ่าตัดครั้งแรกในชีวิตขึ้นเขียงทำหมันเลยเกรงสุดชีวิตขอบคุณคลินิกเวชกรรมชุมชนสุขุมวิท สิบสอง คุณหมอเก่งมากๆครับขอบคุณทีมพยาบาลทุกคนด้วยนะครับรู้สึกเขินอายเล็กน้อยแต่ผ่านไปได้ด้วยดีซึ่งอันนี้มีเพื่อนพ้องในวงการครับรวมถึงแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันยกใหญ่เลยที่ยอมเสียสละเจ็บตัวแทนภรรยาครับ นี่แอบเข้าไปดูมาเหมือนกันพี่เชนบอกว่าโอ้ใช้เวลาไม่นานเลยจริงๆแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โอ้ลูกดกจริงๆนะครับมาต่อกันที่เรื่องราวของการท้องการตั้งครรภ์กันหน่อยดีกว่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องลูกดกไปแล้วนะฮะอีกหนึ่งคู่ที่แต่งงานกันมาสักพักหนึ่งแล้วและหลายคนก็รอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเรื่องเบบีสักทีนะครับคุณใบเตยแล้วก็พี่ปั๊บโปเตโต้นั่นเองครับ ขึ้นแท่นคลิปฮอตคลิปดังบนโลกโซเชียลนะครับสำหรับคลิปล่าสุดบน Instagram ของพี่ปั๊บโปเตโต้ครับที่ปล่อยคลิปวิดีโอดังกล่าวออกมาเห็นภาพของใบเตยนะครับผมภรรยาคู่ชีวิตขณะกำลังนั่งหน้าตาบูบี้แถมยังปล่อยโฮออกมาแบบไม่ห่วงสวยเลยพร้อมกับแนบแคปชั่นสั้นๆบรรยายโมเมนต์ในทำนองว่าละเอียดอ่อนมากช่วงนี้อ่านข่าวก็พรั่งพรูเอ็นดูแต่เวลาเห็นบางทีก็ตกใจ โดยงานนี้ครับไม่เพียงแต่จะมีแฟนๆเข้ามาร่วมกดไลค์กดถูกใจกันแล้วนะครับหลายคนยังโฟกัสไปที่เรื่องราวของฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าพี่ปั๊บอาจจะตั้งครรภ์มีน้องมีเบบีหรือเปล่าเรื่องนี้ต้องรอลุ้นกันอีกทีฮะ แต่ชอบคอนเทนต์ของคู่นี้มากเลยอ่ะมันดู real จริงๆอ่ะเหมือนเราได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับพวกเขาเลยนะฮะอ่ะบางทีหลับพี่ปั๊บหลับก็มีรูปหลุดออกมาให้ดูบางทีใบเตยหลับอ่ะก็มีรูปหลุดออกมาให้ดูน่ารักคู่นี้ถ้ายังไงก็ขอให้แบบว่ามีข่าวดีเรื่องเบบีเร็วๆนะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่นะครับที่เมื่อประมาณสักสองสัปดาห์หรือประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้อัปเดตกันไปนะครับออม สุชาร์นั่นเองครับที่ออกให้สัมภาษณ์บอกว่ารออย่างเดียวรอฝ่ายชายมาขอล่าสุดก็มีรูปรับประทานอาหารร่วมกับครอบครัวฝ่ายชายมาฝากกันด้วยครับ เผลอแป๊บเดียวครับความรักของนางเอกซุปตาชื่อดังอย่างออม สุชาร์กับหวานใจไฮโซหนุ่มอย่างคุณแอมพิธานนะครับคบหาดูใจกันมานานเกือบหกปีแล้วครับแน่นอนว่าหลายคนก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีสาวออมก็บอกว่ารอฝ่ายชายทุกวันนี้ก็แต่งตัวสวยตลอดแต่ก็ไม่คาดหวังอะไรก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมีชีวิตที่มีความสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆก็โอเคแล้ว ล่าสุดครับสาวออมก็ได้หย่อนภาพตอกย้ำความรักกับหนุ่มแอมนะครับโดยควงฝ่ายชายไปร่วมโต๊ะฉลองวันเกิดให้กับน้องสาวพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอบอุ่นเลยครับโดยระบุสั้นๆนะครับว่า Happy Birthday น้องอังน้องสาวที่เหมือนพี่สาวของพี่ขอบคุณที่ดูแลพี่สาวทุกเรื่องวันเกิดปีนี้ขอให้น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจและมีความสุขมากๆในทุกๆวันเลยนะทุกคนรักอังมากจ้ะเรียกได้ว่าไปมาหาสู่กันเข้าตามตอกออกตามประตูเชื่อว่าข่าวดีคงจะอีกไม่นานแน่ๆครับ จากการให้สัมภาษณ์ของคุณออม สุชาร์นะฮะก็บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยสิ่งเดียวที่ทำก็คือตื่นมาแต่งตัวสวยๆแล้วก็โอ้ยอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้อาจจะเป็นพรุ่งนี้อาจจะเป็นมะรืนก็ได้ก็ขอให้แน่สมหวังเร็วๆนะครับผมปิดท้ายช่วงนี้ครับอัปเดตอาการของมาดอนน่าหน่อยครับหลังจากที่ติดเชื้อจนต้องเข้า ไอ ซี ยู เลยครับ หลังจากที่มาดอนน่าครับป๊อปสตาร์รุ่นใหญ่วัย หกสิบสี่ ปีล้มป่วยถึงขั้นต้องนอนห้อง ไอ ซี ยู หลายวันเพราะว่าติดเชื้อแบคทีเรียนะครับแถมพอหมอให้กลับมาพักต่อที่บ้านก็ยังมีอาเจียนไม่หยุดจนลุกจากเตียงไม่ได้ครับเมื่อสัปดาห์ก่อนล่าสุดก็เหมือนป๊อปสตาร์ตัวมัมของแฟนๆจะฟื้นตัวแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับทำให้นอกจากจะมีภาพออกมาเดินชิลที่นิวยอร์กแล้วครับทางมาดอนน่าเนี่ยก็มีการโพสต์แรกนับตั้งแต่ล้มป่วยผ่านทางโซเชียลมีเดียเพื่ออัปเดตให้แฟนๆได้หายห่วงกันนะครับโดยเธอเขียนโพสต์ระบุว่าขอบคุณสำหรับทุกพลังบวกกำลังใจรวมถึงคำอวยพรจากทุกคนนะคะสิ่งเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกได้ถึงความรักจากทุกๆคนและด้วยความรักจากทุกคนส่งผลให้ตอนนี้ร่างกายของฉันก็ค่อยฟื้นตัวดีขึ้นเรื่อยๆตอนที่ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลพอลืมตาตื่นมาฉันก็ได้แต่คิดถึงลูกๆก่อนใครเลยจากนั้นก็เสียใจที่ทำให้แฟนๆที่ซื้อตั๋วคอนเสิร์ตของฉันต้องผิดหวังที่โชว์ต้องเลื่อนออกเพราะอาการป่วยครั้งนี้รวมไปถึงทีมงานที่ทุ่มเทกับฉันตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้ฉันไม่อยากทำให้ใครต้องผิดหวังเลยหลังจากนี้ฉันตั้งใจฟื้นฟูสุขภาพร่างกายและก็สุขภาพจิตใจให้กลับมาแข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิมเพื่อจะกลับมาพบกับทุกคนโดยเร็วที่สุดฉันสัญญาค่ะณเวลานี้สิ่งที่ต้องทำเร่งวางแผนคือการวางแผนตารางทัวร์ในอเมริกาเหนือที่ต้องปรับเปลี่ยนและกลับมาเริ่มทัวร์ที่ยุโรปในเดือนตุลาคมขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับพลังใจจากทุกคนรักค่ะมาดอนน่า ซึ่งสำหรับคอนเสิร์ต Madonna The Celebration Tour นะครับเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของ Madonna บนเส้นทางสายดนตรีเดิมนั้นเนี่ยทัวร์อเมริกาเหนือมีกำหนดเปิดฉากวันที่ สิบห้า กรกฎาคมยิงยาวไปจนถึงเดือนตุลาคมก็ต้องรอครับว่าจะอัปเดตตารางคิวใหม่ออกมาเป็นยังไงครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan Page True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ